หลังจากนั้นนะคะ เรากดไอศครีมใส่กระบอกสแตนเลสเหมือนเดิมนะคะ จากนั้นนะคะนำส่วนผสมคือตัวโอริโอที่เราบดไว้นะคะ ใส่ลงไปในกระบอกกรวยสแตนเลสนะคะ หลังจากนั้นนะคะ นำกรวยใส่เครื่องเหมือนเดิมเลยค่ะ ลูกค้าเทคนิคเหมือนกันเลยค่ะ อ่าเสร็จแล้วค่ะ ลูกค้าก็ใช้ช้อนนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ได้แล้วค่ะ รสชาติโอริโอนะคะ ในส่วนของผลไม้นะคะ ที่อาจจะเป็นกล้วยนะคะ ลูกค้าก็สามารถหั่นเป็นชิ้นเล็ก ๆ เหมือนกันนะคะ แล้วก็นำมาใส่กรวยสแตนเลสแล้วก็ปั่นพร้อมเนื้อไอศกรีมแบบนี้ได้เลยนะคะ แต่ว่าลูกค้าต้องหั่นเป็นชิ้นเล็ก ๆ เหมือนที่เราสาธิตนะคะ